สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้สาววีโอจะพาทุกคนมาเที่ยวทุ่งนากันค่ะ ตามมาชมค่ะว่าในทุ่งนาแห่งนี้มีอะไรบ้าง ค่ะ มาค่ะทุกคน ทุ่งนาแปลงนี้นะคะก็อยู่ในเขตของอำเภอสูงเนินแล้วก็สีคิ้วนะคะ อยู่เป็นเขตติดต่อกันค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาดูน้ำใสมากเขียวเป็นน้ำเขียวเป็นมรกตเลยเนาะพี่น้อยเนาะ
ใช่
น้ำเขียวเป็นมรกตเลยทุกคน
น้ำเยอะเนี่ยมันเป็นที่อย่างนี้เลยนะ
ไปชมบรรยากาศนี่อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยนี่ดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีหญ้าเขียวๆนี่ หญ้าเขียวๆนะคะทุกคน หญ้าเขียวๆงาม หินสวย นี่นะคะที่นี่ก็จะมีหินสวยนะคะ
อ๋อนี่
มีบ่อน้ำ โขดหินอู้สวยอ่ะพี่เอก
นั่นน่ะ พอน้ำลดแล้วมันจะสวย
ลึกอยู่
มันไม่
แล้วนี่ก็คือทางนะคะ ทางสาธารณะ ตอนนี้เราก็เดินอยู่นะคะทุกคน มีผักบุ้งงามๆ ผักบุ้งงามๆ ตามมาชมค่ะทุกคนทุกท่าน ตามมาค่ะ ที่ไหนเอ่ยมาชมค่ะ ไปเที่ยวสวนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น สวนนะคะเป็นสวนมาเที่ยวสวนกันค่ะ มาชมกัน มีอะไรนะ ทุ่งมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนะคะ ลุ้นกันใหญ่นะคะทุกคนต้นอะไรเอ่ยมาลุ้นกัน นี่นะคะ มาดูกันไปไหนเอ่ยทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะไปเที่ยวไหนเอ่ยมาชมกันค่ะ มาชมต่อนะคะทุกคนบรรยากาศ
จืดสนิทเลย
ทุ่งนา
ไม่กร่อยไม่อะไรเลย
มีสะเดาด้วยนะคะต้นสะเดานู่น บรรยากาศดีมากช่วงเย็นๆเนาะอากาศเย็นๆเรามีสองต้น ต้นดอก อากาศไม่ร้อนก็ไปได้นะคะทุกคน ชมบรรยากาศนะคะ เดินต่อเดินต่อ ลุ้นลุ้นลุ้นไปดูอะไร ไปดูอะไรกันค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหน ขอบคุณทุกคนจ้า ขอบคุณมีอะไรนี่ ไข่มดแดง <laughs> มีรังไข่มดแดงนู่นตรงนู้นรังไข่มดแดง ไปแย่ไข่มดแดงกันนะคะ ดินนะคะดิน เป็นดินเหนียวเป็นดินดีนะคะ ดินเหนียวดินดี ปลูกอะไรก็งามมีแร่ธาตุ ดินมีแร่ธาตุค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ชมนะคะเดินชม สวนนะคะ นี่บรรยากาศ มาดูบรรยากาศนะคะ เดินต่อนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นไร่มัน ที่เขาปลูกมันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดินก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นดิน ร่วน ร่วนปนทรายนะคะ อย่างนี้นะคะ ปลูกมันปลูกข้าวโพดได้ดีนะคะ ดูมันดูมันหัวใหญ่มาก โอ้ มันหัวใหญ่ ดูดูดู หัวใหญ่มาก
เราตายแก่ไปไม่ได้
นี่ บรรยากาศ
ฝั่งนี้สุกฝั่งไหน
ต้นมะขาม
คุณ
นู่นเปล่า
ต้นมะขามหลายต้น
สุดโน่นดิ
ตรงนู้นก็ต้นมะขามนะคะ
ก่อนทางมันเข้าทางนี้
ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวสวยจะมองเห็นบรรยากาศข้างล่างนู้นนะคะ
โน่นเหรอเดินตรงโน้น
สวยงาม เย็นชื่นใจเลยนะ
วันนี้ต้นมะขามมีสองต้น
นี่ทุกคน ดินนะคะดิน สีแดง ดินสีแดงนะคะ ร่วนซุยดีมาก ดิน ร่วนซุยดีมาก มีซุ้มกระบองเพชรนะคะ นู่น มีกระบองเพชร มีข้าว รวงข้าว นี่ สวยงาม มีรวงข้าวด้วยทุกคน อะไรเอ่ย นี่ มีสิ่งนี้ ทุกคน นี่คืออะไรนะ ลูกอะไรนะ ลูกตะโก ลูกตะโกนะคะ ตะโกน้อย ตะโกน้อย <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่ลูกตะโก ตะโก ตะโกน้อย ทุกคนนี่ นี่ ลูกตะโกค่ะ สวยงาม ดกเลย โอ้ ดกมาก นี่นะคะ ลูกนี้น่าจะมีนกมากินนะคะทุกคน นี่เห็นไหม นกมากิน โอ้ สวยงาม ที่นี่นะคะก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ มีเสียงนก มีต้นไม้ บรรยากาศดีนะคะ ลมพัดเย็น เถาวัลย์ธรรมชาติ ทุกคน มีเถาวัลย์ด้วย ชอบมากๆ เลย ชอบบรรยากาศ นี่ มีกะเพราหอมๆ ทุกคน นี่ เก็บกะเพรานะคะ ไปผัดกะเพรากัน แล้วพบกับคลิปต่อไปจะเป็นที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ